ครับผมครับช่างหนูครับเหมือนเดิมครับผมวันนี้ จะพามาปรับตู้เย็นของไฮเออร์นะครับผมปรับยังไงครับของเขาก็ เจ็ดจุดสาม คิว นะครับผมไฮเออร์ครับผมทีนี้เรามาดูกันครับวิธีการปรับของมันจะปรับยังไงครับผม ที่จะเห็นไหมครับเขาปรับ max ไว้สุด เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้านในนะครับถ้าเขาปรับใน max แล้วด้านในมันจะเป็นรูปลักษณ์แบบไหนว่าทำไมปรับอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงสาเหตุที่เขาว่าไม่เย็นล่าง ครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าจะเปิดให้ดูว่าด้านในเป็นยังไง นี่วางไว้ก่อนนะครับ บ่นว่าตู้เย็นที่บ้านไม่ค่อยเย็น ด้านบนเย็นดีปกติดีครับผมทำไมด้านล่างไม่เย็น แคะออกมานะครับ มันจะเป็นตุ่มเป็นปิ๊กอยู่ อ่ามันก็มันจะมีน็อต บางท่านไม่รู้ก็งัดตรงเลทไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็ครีมนะครับมันจะมีดึงออกมาได้เลยครับผมเนี่ยดึงนี้แน่นๆหน่อยนะครับ นี่ครับพังพอดีครับ ทีนี้ เมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้นี้เขาปรับไว้ด้านมิก ก็จะปรับตำแหน่ง max นะครับไม่ใช่มิก นี่ครับปรับไปสุด เนี่ยครับถ้าเขาหมุนสุดด้าน max เขาจะเป็นรูเลยครับรูนี้มันจะเป็น พัดลมเนี่ยจะตบผ่านลงมานี่แต่นี้เขาปิดอย่างนี้ครับ ตันหมดครับลงไม่ได้นะครับ ตำแหน่ง max ทีนี้เราถ้าปรับมาตำแหน่ง mix สมมติเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับรู มันจะเปิดออกมาลงนี่ เต็มๆเลยนะครับ ดูง่ายๆสังเกตดูง่ายๆว่า ถ้าแม็ก แรงสุดปิดเลยครับไม่มีรูผ่าน มีอยู่นิดหนึ่งประมาณทั้งมิลหนึ่งครับ อย่างนี้คือบ้านล่างจะไม่เย็นเลยครับผม อ่าเดี๋ยววิธีการปรับง่ายๆเราก็ใส่แบบนี้ ครับผมลมมันจะเป่าออกมาอย่างนี้ลงนี่ครับผมมันจะปิดด้านหน้าออกมานี่ ผมดูนะครับก็จะรู้ว่าสาเหตุที่ว่าทำไมด้านล่างไม่เย็นถ้าปรับอย่างนี้ อันนี้ที่ใส่ก็ดันเข้าไปเลยนะครับ นี่ ยัดเข้าไปเลยมันปีปิ๊กของมันอยู่นะครับ นี่ครับถ้ามิก เมื่อกี้เปิดดูแล้วมันจะปิดรูหมดนะครับก็เราก็ลดมาด้านนี้เลยครับ ประมาณเกินครึ่งนิดๆแล้วมันก็จะเย็นด้านล่าง ถ้าอย่างนี้มันก็เย็นเยอะมาอย่างนี้เลยครับด้านล่างจะเย็นมากจัดมันก็ไม่ไหวก็ต้องกลับมาประมาณครึ่งนะครับประมาณนี้ ครับผมถ้าถ้าเป็นแม็กนี้ ปิดหมดเลยนะครับแบบเมื่อกี้ผมเปิดดูนะครับเอามาประมาณนี้เกือบเกือบเกือบมิกเลยครับผม ทีนี้เรามาดูด้านล่างนะครับ ครับผมด้านล่างมาตัวปรับจะเป็นอย่างนี้ อ่า อันนี้มันเป็น control ของเซ็นเซอร์ ครับผมตัดความเย็น ถ้าลงอย่างนี้มันก็เย็นน้อยมันก็จะตัดเลยเพราะเอาความเย็นลงมาจากพอลงมามันจะเย็นน้อยเราก็จะตัดไวเราไว้กึ่งกลางนะครับ นี่ครับกึ่งกลางจะพอดี แต่ถ้าเราปรับอย่างนี้เยอะจัดมันก็จะนานตัดนะครับมันเป็นเซ็นเซอร์ตัดความเย็นตรงนี้นะครับผมเอาไว้ครึ่งหนึ่งครับ อ่า ถ้าเย็นเยอะยังเยอะอยู่ ควันถ้าเกิดควันออกกลัวผัก ผักเหี่ยวผักเฉาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาไว้ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับมันก็เย็นสุดด้านบนไอ้พรมก็จะตัดครับผม คุณนี้ไม่ตัดเอาไว้กึ่งกลางพอดีนะครับ นี่สำหรับยี่ห้อของไฮเออร์นะครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่น การปรับก็จะคล้ายๆกัน อย่าไปงงนะครับ ถ้ามันได้อีกอย่างต้องมีแบบเซ็นเซอร์ ด้านบนเดี๋ยวท่านหนูจะบอกอีกทีนะครับแล้วแต่ยี่ห้อ วันนี้ก็เอายี่ห้อของตัวนี้ไปก่อนครับผมยี่ห้อไฮเออร์นะครับ นี่ครับง่ายๆก็มีถามมาว่าปรับยังไงครับไฮเออร์ ช่างหนูก็ทำให้ดูแล้วครับผมเข้าใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ช่างหนูฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับมีคลิปอะไรดีๆช่างหนูจะได้นำมาเสนอให้ดูนะครับผมครับผมครับสวัสดีครับ สำหรับการปรับนี้ช่างหนูย้ำทุกคลิปครับผม ว่าตู้เย็นต้องสมบูรณ์แบบนะครับถ้าไม่สมบูรณ์แบบ ถ้ามีปัญหาเรื่องระบบ การละลายน้ำแข็งการเย็นการปรับนั้นจะยังไงก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เย็นเท่าที่ควรจะไม่ได้ผลประโยชน์นะครับผมถ้าตู้เย็นไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์แล้วตู้เย็นจะปรับแบบนี้ จะได้ส่วนสมดุลกันเย็นแน่นอนครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ